สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับคุณครูบุภาอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้ว เราเรียนเรื่องสีชอล์กนะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายคือให้นักเรียนวาดภาพแตงโมไปนะ เราจะจบตรงนั้นไว้ก่อนนะคะ ส่วนอาทิตย์นี้เราก็จะมาเริ่ม เรียนเกี่ยวกับ ภาพการแรเงานะคะ ภาพการแรเงาเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์การใช้ก่อนนะคะ การแรเงานะคะ เราก็โดยหลักเลย เราก็จะมีดินสอ อันนี้เรียกว่าดินสอ EE นะคะ ไว้สำหรับแรเงา ซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยมันเข้มนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีดินสอ EE ให้ใช้ดินสอ 2B ก็ได้นะคะ 2B คืออันนี้นะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า 2B นะคะ ให้นักเรียนไปหาดูเอา คุณครูแนะนำถ้าหาได้จริงๆนะเอา EE ดีกว่า สีจะเข้มกว่านะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นกระดาษ ร้อยปอนด์นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกระดาษร้อยปอนด์ก็ให้นักเรียนใช้สมุดวาดภาพเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำงานทุกครั้งให้ตีกรอบนะคะกรอบ 4ด้านด้านละ1นิ้ว นะ ทีนี้เวลานักเรียนจะแรงเงานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูเรื่องการ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักของการแรงเงานะคะ จะเป็นทำตารางแบบนี้นะคะ ในตารางเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำ จากอ่อนไปหาเข้ม จากเข้มไปหาอ่อนนะคะ เราจะทำเป็นช่องตารางด้วยกัน6ช่องนะคะ สองช่องนี้นะคะ เป็นตารางส่วนอีก2ช่องนี้เราไม่ต้องทำเป็นตาราง เวลาเราแรงเงาเราก็จะแลจาก อ่อนไปหาเข้ม เดี๋ยวอันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดู และให้นักเรียนก็ทำตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ส่วนภาพการแรงเงานะคะ คุณครูจะ มีให้ดู อันนี้เป็นตัวอย่าง มันจะมี2แบบ อย่างแรกเมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปทำตารางแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการไล่น้ำหนักนะคะ ไล่น้ำหนัก ช่องที่1ช่องที่2ที่3ที่4ไปเรื่อยๆ จากอ่อนไปหาเข้ม อันนี้ก็เป็นการแรงเงาเกี่ยวกับภาพวงกลมนะคะ ภาพที่1ที่2ที่3อันนี้จะเป็นทรงเลขาคณิตนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆ แบบนี้ นะคะอันนี้เมื่อปีที่แล้วคุณครูให้รุ่นพี่ทำไว้นะคะ อันนี้แรงเงาวงกลม แล้วก็ส่วนด้านล่างนี่เป็นการแรงเงารูปทรงเลขาคณิต นะคะ เดี๋ยว วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำเกี่ยวกับตารางอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะส่งคลิปให้ดู เวลานักเรียนทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ แล้วก็ห้องว่าอยู่ห้องไหนนะคะ ให้คุณครูด้วยเวลาคุณครูไปลงคะแนน บางทีคน นักเรียนไม่ได้เขียนชื่อเขียนเลขที่มาคุณครูลงคะแนนไม่ถูกแล้วก็หาไม่เจอนะว่านักเรียนอยู่ห้องไหน นะเดี๋ยวคราวต่อไป ก็จะเป็นเรื่องการแรงเงาต่อไปเรื่อยๆ สีน้ำเดี๋ยวเราค่อยเปิดเทอมค่อยมาเจอกันนะคะ นักเรียนได้เรียนแน่นอนกับเรื่องการปั้น นะคะ วันนี้คุณครูก็ แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ เรื่องการแรงเงาอะไร แค่นี้แล้วเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจอะไร เดี๋ยวไปสอบถามได้ในไลน์กลุ่ม หรือว่าจะถามส่วนตัวก็ได้นะคะ และขอให้นักเรียนส่งงานตามกำหนดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพิมพ์ไปว่าวันนี้ ให้นักเรียนทำงานเรื่องอะไรส่งวันที่เท่าไหร่ เพราะว่ามีบางคนที่ไม่ได้ส่งงานเลย เดี๋ยวจะไม่มีคะแนนเก็บนะคะ เป็นห่วงนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยทำงานส่งคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง และนักเรียนทุกคนนะคะที่ เอาใจช่วยนะคะ ให้งานของ ลูกหลานของผู้ปกครองทุกคนนะคะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน และเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน